เทคนิคการแต่งภาพอีกแบบหนึ่งนะคะ เราจะใช้เครื่องมือในกลุ่ม ปรับสีภาพตรงนี้นะคะ จากที่เราใช้ Blur Tool ไปแล้ว เรามาใช้อีกเครื่องมือหนึ่งก็คือเครื่องมือ Smudge Tool Smudge Tool ตรงนี้จะใช้วิธีการเกลี่ยสีเหมือนเราใช้นิ้วถูสีไปบนภาพนะคะกำหนด option ก่อน ก็คือเลือกขนาดของหัวแปรงนะคะว่าต้องการใช้หัวแปรงขนาดเท่าไหร่ โหมดเลือกการผสมสีหรือการระบายสีของภาพ เลือกความแรงของหัวแปรงนะคะ อาจจะประมาณ 50% Sample all layer ก็คือจะทำที่ layer ใหม่นะคะ ก็คือคลิกสร้าง new layer ขึ้นมาก่อน เพราะว่าการใช้เครื่องมือ Smudge ถูสีในภาพนั้นนะคะ จะมีผลกับพิกเซลภาพ เพราะฉะนั้นเราจะทำที่ layer 1ตรงนี้ ส่วน Finger Painter จะหมายถึงการใช้สีของ foreground ตรงนี้มาถูในบริเวณที่เราคลิกเมาส์ลากนะคะ วิธีการใช้เครื่องมือ Smudge Tool นั้น ก็ทำได้ง่ายๆก็คือคลิกขยับ อย่าคลิกลากยาวนะคะ เพราะว่าการคลิกลากยาวนั้นจะทำให้ภาพดูเบลอมากเกินไป จะคลิกแค่ขยับซ้ายขวา แล้วก็วาง ในจุดที่เราต้องการแก้ไข ในจุดที่เราคลิกลากจะเห็นว่าจะปรากฏความเบลอสีของภาพนะคะ แล้วผิวบริเวณที่เราคลิกลากก็จะเปลี่ยน แค่ขยับเมาส์นิดๆ ในกรณีที่คุณคลิกลากยาว สังเกตนะคะว่ามันจะเบลอมากเกินไป อาจจะคลิกที่ Edit Undo นะคะ ยกเลิกคำสั่งได้ ก็แค่ขยับเบาๆ และค่อยๆแก้ไขทีละนิด ภาพจะได้ไม่ดูโดดมากเกินไปนะคะ จากนั้นก็คลิกปรับแต่งในจุดต่างๆ ที่ต้องการ จะเห็นว่าใบหน้าของนางแบบนะคะ ที่เรานำมาตกแต่งตรงนี้ ตอนแรกนั้นจะดูมีริ้วรอยเหี่ยวย่นมาก เราจะแต่งภาพให้ดูดีขึ้นนะคะ เมื่อคลิกซ่อน layer ที่เราสร้างใหม่ที่เราใช้เครื่องมือ Smudge ไป ก็จะเห็นภาพตัวอย่างนะคะ นี่คือตัวอย่างของภาพเดิมที่เรานำมาแก้ไข หลังจากที่เรามีการแก้ไขแล้ว จะเห็นว่าภาพนั้นก็จะดูดีมากขึ้นค่ะ